สวัสดีค่ะ The Viking Family สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาบ้านฟาร์มที่ทันสเปกกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้มา สองสาม วันแล้ว ทีนี้วันนี้ก็จะมา เอ่อเปลี่ยน ต้นไม้ดอกไม้นะคะ เพราะว่ามัน เริ่มเหี่ยวแล้ว แล้วก็ตัดหญ้า แล้วก็เดี๋ยวจะ เอ่อ ไปถอนหญ้าแถวหน้าบ้านด้วย พอไม่ได้ถอนหลายวันแล้วมันก็ขึ้นมาเขียวๆเต็มเลยนะคะ แล้วก็น้องอิสักจะมาขับรถ มอเตอร์ไซค์คันเล็กของเขาด้วย คือตั้งแต่ซื้อมาเขาไม่กล้าขับ เพราะเขาเห็นจัดมินล้ม แล้วเขาก็กลัว ทีนี้วันนั้นเขานั่งดู YouTube เด็กขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ แล้วก็เลยเอ่อเดินมาบอกป๊าป๊าว่า เออเนี่ย ฉันจะขับแล้วนะ <laughs> แล้ววันนี้ก็เลยพามาลองขับ ตัดสินใจจะขับเอง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่มาเช็ค mailbox ด้วยนะคะ mailbox ก็จะมีที่ไว้อย่างนี้นะคะ ตรงแถวที่เราอยู่นี่ก็จะมีบ้านห้าหกหลัง เขาก็จะมีรวมกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ของใครของมันก็เอากุญแจมาไขมาเช็คกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมีอะไรบ้าง โอ้ย มีสามสี่อันแน่เลย นี่ค่ะ ไฮเดรนเยียมันเหี่ยวก็เลยซื้อดอกไม้ใหม่มาเปลี่ยนด้วย นี่นะคะ จากสีเขียวเป็นสีทองหมดแล้ว พร้อมเก็บเกี่ยวซูน สวยไปอีกแบบ นี่หน้าบ้านนะคะ นี่ใส่ถุงมือพร้อมนะคะ ถอนหญ้า มันมีเยอะ แล้วก็ <laughs> ไม่มีอะไรทำก็เลยนั่งถอนถอน มันจะได้ดูแบบว่า เอ่อ เกลี้ยงเกลี้ยงสะอาดตานะคะ จอบก็ไม่มี ก็เลยต้องถอนเอง ใส่ถุงมือ ถอนหญ้าแลกข้าวนะคะ
Send it to Jasmine, Mama. Woohoo! I'm not crashed like Jasmine.
โอเค
Look at me. First try, I not started before, then I start And then Papa told me to do like this, and then he's saying push as hard as he can, and then I go, and then the first try start up.
Wow. Well done. อุ้ยอุ้ย Okay, go go.
Okay.
You like it?
Yeah.
Yeah, finally. Okay, go.
Okay. Count to three.
Three, two, one, go.
Ooh.
Wow. โอ้
Ooh.
<laughs> นี่ป๊าป๊าต้มฮอทดอกไว้นะคะ เดี๋ยวจะกินกับขนมปังพักเบรก กินเที่ยงแป๊บ กินง่ายๆ พักเบรกกินฮอทดอกนะคะ เดี๋ยวน้องไปขับอีกไหมลูก
Yes.
You will go and drive again after this or no?
Yes.
Fast or go slow?
Fast.
What?
I need
Mm, okay.
Wait, Mommy.
Yeah.
Do you know there's some holes there? I drive over and do.
Okay, okay.
Papa. No, hold this.
Go, go. Yeah, no problem. Then you go back to Papa, okay? Then I walk after you, okay?
Okay.
I follow you, okay?
The truck to come here down there like that, okay?
Okay, good. You go first and then I walk.
The truck drive over that.
ส่วนฝั่งนี้นะคะก็ปลูกเป็นหญ้าเขียวๆนะคะ อันนี้เขาก็ปลูกหญ้า ก็คือปลูกหญ้าไว้ขาย นี่นะคะ แล้วพอถึงเวลาพอมันยาวเขาก็หญ้ามันยาวได้ที่เขาก็ตัด ตัดเสร็จแล้วเขาก็จะม้วนเป็นโรยอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เอาพลาสติกมาคลุมเอาไว้ อันนี้ไว้สำหรับ ขายให้พวก ที่เขาเลี้ยงสัตว์นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวมันก็จะไม่มีอาหารใช่ไหมคะ ก็คือหญ้านี้ก็ไว้กินช่วงหน้าหนาวสำหรับสัตว์พวกวัวพวกอะไรเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เป็นโรเยอะเลย นี่นะคะ ไร่ตรงใกล้ๆกันเขาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ก็ใช้รถเก็บเกี่ยวนะคะ คันใหญ่โตโมโหฬาร นี่นะคะ ได้เวลาเก็บเกี่ยว ไร่ข้างๆนะคะ เขาก็เก็บเกี่ยว ใช้ เอ่อ เครื่องจักรทั้งหมดนะคะ แล้วก็เมื่อกี้แอบเห็น เอ่อ ตรงรถเก็บเนี่ยค่ะ ก็ มันจะมีท่อออกมาแล้วก็น่าจะ เอ่อ พ่นแยกแบบว่าเป็น เอ่อ ต้นกับส่วนเม็ดพืชนะคะ พ่นออกมาสะดวกมาก